สวัสดีครับ ผมมีข้อมูลดีๆมา อัปเดตกันนะครับ ข้อมูลอะไรห้ามทำสิ่งนี้หลังสองทุ่มนะครับ เกี่ยวอะไรกับหลังทำสองทุ่มนะครับ เพราะอะไร เพราะจะทำให้เราแก่เร็วนะครับ ถ้าเราทำนะครับ มาดูว่าทำไมนะครับนะ รู้ไหมว่า ฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์นะครับ Growth Hormone หรือ GH หลั่งมากที่สุด ช่วงที่คุณหลับลึกนะครับ แต่พฤติกรรมง่ายๆประจำวันคุณกำลังปิดสวิตช์การหลั่งฮอร์โมนก่อนที่คุณจะล้มตัวลงนอนเนี่ยเสียอีกนะครับ เพราะอะไรผมจะเปิดเผยว่า สามพฤติกรรมที่ ต้องหยุดทันทีหลังสองทุ่มนะครับ เพื่อให้ร่างกายซ่อมแซมนะครับ และฟื้นฟูตัวเองได้เต็มที่ และตื่นมาจะทำให้ผิวพรรณ สดใสเปล่งปลั่งนะครับ ดูมีน้ำมีนวลนะครับ อ่อนเยาว์นะครับเรียกว่าอ่อนเยาว์นะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ห้ามทำนะครับนะครับ ห้ามกินอาหารหนักๆมื้อหนักนะครับ หลังสองทุ่มนะครับ เพราะจะทำให้ย่อยยากนะครับ ทำให้ GH นะครับ ผมขอย่อ GH หลั่งได้น้อยลงครับ เพราะอินซูลินยังสูงอยู่นะครับ อันนี้ไม่ควรทำนะครับ ควรทำอะไรดีล่ะ ชาสมุนไพรน้ำเปล่าทำให้ร่างกายได้พักนะครับ อันนี้คือข้อแรกนะครับ ต่อมานะครับ เนี่ยชอบมากนะครับ ดูต่ออะไรดูโทรศัพท์หรือ อะไรที่มีแสงสีฟ้าตอนกลางคืนนะครับ ไม่เปิดไฟไม่อะไร ไม่ให้แสงสว่างที่เพียงพอนะครับ ก็จะทำให้การยับยั้งเม เมลาโทนินนะครับทำให้หลับไม่ลึกนะครับ รบกวนการหลั่งฮอร์โมน GH ที่เป็นฮอร์โมนอ่อนวัยนะครับ ในการซ่อมแซมนะครับ ควรที่จะอ่านหนังสือหรือกระตุ้นสมองให้อยู่ในแสงที่พอเพียงนะครับ เข้ามาออกกำลังกายหนักๆนะครับ แบบหลังสองทุ่มแล้วโอ้โหฮึกโหมนะครับ ออกกำลังกายให้ร่างกายฟิตๆอันนี้ก็ไม่ไม่ควรนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายหนักๆเนี่ยจะทำให้เพิ่มฮอร์โมน ความเครียดนะครับ หรือฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับ เป็นฮอร์โมนความเครียดให้สูงขึ้นนะครับ ทำให้สมองตื่นตัวและร่างกายไม่ผ่อนคลายครับ เมื่อถึงเวลานอนนะครับ ควรที่จะฝึกหายใจหรืออะไรทำเบาๆนะครับ เมื่อคุณทำเปลี่ยนพฤติกรรมสามข้อนี้นะครับ ก็จะทำให้คุณชะลอนะครับ ชะลอความแก่นะครับทำให้อ่อนเยาว์ผิวพรรณ สดใสเปล่งปลั่งนะครับ ตามที่คุณอยาก มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อันนี้ครับสามพฤติกรรมที่ที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ หลังสองทุ่มแล้วนะครับ ควรปฏิบัติให้ดีที่สุดนะครับ สุดท้ายขอให้คุณสดใสเปล่งปลั่งนะครับ ยังไงก็ช่วย Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ แชร์ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ จะได้อัปเดตข้อมูลใหม่ๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ